คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 3 นะครับ ย้ำอีกหน่อยนึงว่านี้ที่ Facebook /เสรีดราม่าเรามีไลฟ์สดๆกันด้วยนะครับ อ่านข้อความหลายคนส่งข้อความมานะว่าเป็นแฟนประจำนั้นนี่ส่งคำถามมาได้ มีคนนึงบอกว่าส่ง SMS มา แล้วมีคำตอบกลับไปไม่ใช่ลองเช็คดีนะ 464 2200 ส่งมาถูกหรือเปล่ามี 3 ข่าวในเบรกนี้สั้นๆ ข่าวแรกเมื่อกี้โปรยไว้อาจารย์เขาบอกว่าเป็นภาพแชร์จากภาพของอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ท่านหนึ่งท่านชูนิ้วกลาง พร้อมกับนักศึกษาทั้งห้องผ่านโลกโซเชียลนะครับโดยมีใต้ภาพระบุว่าเด็กๆกับผมฝากให้ผู้เกี่ยวข้องนิดนึงนะครับช่วยกรุณาซ่อมแอร์ที่ SC ด้วยหรือไม่ก็เปลี่ยนห้องให้เลยครับค่าเทอมก็ครบเงินเดือนผมก็เท่าเดิมสอนและเรียน3ชั่วโมงอุณหภูมิ34องศาคนเป็นร้อยไม่สนุกนะครับนี่คือการชูนิ้วกลาง อาจารย์ว่าวิธีการนี้อย่างนี้
เอางี้เคยดูหนังเรื่องหนึ่งไหม
ครับ เรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
ก้าวจิรายุเล่นแล้วเขาทะเลาะกับแฟน
ครับ
แล้วก็เขาทะเลาะกันใน Facebook เนี่ย
อ่าฮะ
ก็มีคนเขียนมาบอกว่า ทำไมไม่ไปคุยกันที่บ้านหรือโทรศัพท์คุยกันจะมาทะเลาะกันในนี้ทำไม
เนาะเพราะมีคนอื่นตั้งเยอะที่ดูอยู่
ใช่ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณอยู่ในธรรมศาสตร์
ครับ
คุณรู้ไหมว่าช่องทางของการรายงานแอร์เสียอยู่ที่ไหน เมื่อคุณรู้ว่าช่องทางอยู่ที่ไหน คุณก็โทรไปสิคะ
แต่เขาบอกว่าเขาเคยทำแล้วแล้วมันไม่ได้ผลอาจารย์พอไม่ได้ผลเนี่ยก็เลยใช้โลกโซเชียลจัดการมันถูกต้องไหมอาจารย์
จบ ไม่ถูก เพราะมันมีระดับหลายระดับ
สมมุติว่าไปขั้นที่หนึ่งแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไม่ทำ
แจ้งหัวหน้าอาคาร
หัวหน้าอาคารไม่ทำเนาะ
แจ้งคณบดีประจำ
มันมีขั้นตอนเยอะก็ไปเห็นด้วยกับอาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องของจริงๆมันเหมือนประจานสั่ง
มันจะประจานไปเพื่ออะไร
เพื่ออะไรนั่นน่ะสิแล้ว
ประจานองค์กรเพื่ออะไร มันไม่ควร
งั้นจบเรื่องนี้ครับอาจารย์เอาเป็นว่า เป็นครูบาอาจารย์เป็นนิสิตระดับมหาลัยปัญญาชน
ก็เนี่ยเหมือนพี่ไป ที่ลาสเวกัสมาคราวนี้
ครับ
เข้าไปในห้อง
ฮะ
ไม่มีน้ำไม่มีผลไม้
อ้าวตายแล้ว
พี่ก็คุยกับแม่บ้าน
ครับ
แม่บ้านก็บอกว่าไม่ได้รับคำสั่งใดๆพี่ก็โทรไป
ที่ข้างล่าง
ที่ห้อง VIP ห้อง VIP ก็บอกว่า host ของคุณชื่ออะไร
ครับ
คือหมายความคนดูแลเราเขาบอกชื่อเอมมี่โอเคงั้นผมขอเช็คกับเอมมี่นะ แล้วก็โทรไปเช็คกับเอมมี่สักประมาณ5 นาที 10 นาทีเขาก็โทรกลับมาเช็คกับเอมมี่เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวจัดการนำเอาขึ้นไปให้
เนาะ ซึ่งถ้าอาจารย์บอกว่าเนี่ยสมมุติยายเอมมี่ไม่มีคุณ VIP ไม่ให้ฉันโพสต์ด่าเลยก็ไม่ได้อะไรด้วยเหมือนกันนะอาจารย์กว่าเขาจะรับรู้
ใช่
มีแต่คนมาด่าแบบนี้อ่ะ
มันมีขั้นมีตอนนะ
กลับไปเรื่องเดิมมันมีขั้นตอนของมันทำให้ถูกขั้นตอนอย่าตะบี้ตะบันอะไรก็โซเชียลไปทั้งหมดใช่คืออย่างนี้เวลาลงโซเชียลทุกอย่างเนี่ยขอใช้คำว่าตะบี้ตะบันโซเชียลไม่มีประโยชน์นะคะโดนด่าด้วยนะคะไปเรื่องที่2อาจารย์เขาบอกว่า
ดราม่า
ผุดนโยบายพัฒนาการศึกษาไทยเดินหน้าหรือถอยหลัง กรณีที่ 1 ดันนโยบายเด็กไทยต้องเล่นดนตรีไทยเป็นคนละหนึ่งชนิดเขาบอกจะเอาให้ได้อาจารย์เห็นด้วยไหม
อันนี้ต้องไปถามเด็กวชิราวุธจะตอบได้
ยังไงฮะในยังไงฮะอาจารย์
เด็กวชิราวุธเขาต้องเล่นดนตรีจริงๆ นะคะ ซึ่งถ้าเป็นความเห็นของพี่นะ
ครับ
พี่ชอบความเป็นสุภาพบุรุษของเด็กวชิราวุธ
อ่าฮะ
ก็แสดงว่าดนตรีและกีฬา
มันขัดเกลา
ที่เขาถือเป็นองค์ประกอบของการเรียนที่วชิราวุธนั้นเป็นสิ่งที่ขัดเกลา
อ่าฮะ
พี่คบกับเพื่อนหลายโรงเรียนไม่ได้บอกว่าโรงเรียนอื่นไม่ดีนะ แต่ว่าพี่พบว่าความเป็นสุภาพบุรุษ ความคุยกันรู้เรื่อง พี่เจอในเด็กวชิราวุธมากกว่าเด็กที่อื่น
งั้นแปลว่าอาจารย์ก็เห็นว่าจริงๆแล้วดนตรีเนี่ยไม่ว่าจะดนตรีไทยดนตรีสากลเนี่ยมันกล่อมเกลาจิตใจ
ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก
ก็ถามต่อมันดีจริงแหละอาจารย์แต่บังคับคือก็เชื่อว่าคนหลายคนเนี่ยเขาจะมีความสามารถด้านดนตรีด้านกีฬาด้านศิลปะ
คือก็คำว่าบังคับเนี่ยถ้าเกิดเป็นเครื่องดนตรีอันเดียวเนี่ยพี่ถือว่าบังคับ
ถ้าบังคับมันโหดไปไหมฮะอาจารย์
แต่นี่เขาบอกเล่นอะไรก็ได้
ใช่โอเคเพราะดนตรีไทยมันมีหลายอย่างเพราะก๊อฟเนี่ย
หนึ่งอย่าง มีขลุ่ยมีระนาดเอกมีระนาดโทมีคล้องวงมีกลองมีอะไรเยอะแยะค่ะ
เอาจริงถ้าบังคับจริงๆนะก็บอกเลยนะก็เป็นคนไม่มีดนตรีเลยนะอันนึงที่ก๊อฟเล่นได้เนี่ยคืออังกะลุงถืออันเดียวเมื่อไหร่มันโดดปั๊บ ดังนั้นอย่างที่อาจารย์ว่าดนตรีมัน กล่อมเกลาจิตใจได้ลองดูอย่าเพิ่งไปเขาเรียกอะไร
ใช่ พี่เชื่อนะ
คัดค้าน ซะ 100% ครับกรณีที่2เขาจะเปลี่ยนอีกแล้วอาจารย์
พี่เชื่อในเรื่องดนตรีและกีฬา
กระทรวงศึกษาธิการเตรียมฟื้นเอนทานแก้ปัญหาเด็กม.
กลับไปเถอะ
ปลายวิ่งรอบ
พี่เห็นด้วยอย่างยิ่ง
อันนี้อาจารย์เห็นด้วยเลยเนาะ
พี่เห็นด้วยเพราะรุ่นพี่เป็นรุ่นเดียวที่
ทำไมฮะอาจารย์ครับ ครับ
ก่อนหน้าที่จะมีการ รับตรงรับรวมเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนที่เขารวมมาโดยตลอดเป็นเอนทรานรุ่นพี่เป็นรุ่นทดลองค่ะ
ครับ อ่า
2509แยกสอบค่ะ พี่ต้องสอบที่จุฬาพี่ต้องสอบที่ธรรมศาสตร์
สอบทุกที่เลย
พี่ต้องสอบที่เกษตรพี่ต้องสอบที่มศวพี่ต้องสอบเชียงใหม่ จากนั้นพี่ก็ติดทุกที่
โชคดีของคนเรียนเก่ง
ก็ไปขวางชาวบ้านเขา
ใช่ไง
นะคะ
นี่ไง
สุดท้ายพี่ก็ต้องเลือกเรียนหนึ่งที่ ว่าที่เราติดทั้งหมดเราจะเลือกเรียนอะไร
อือฮึ
พอเราเลือกเรียนตรงนั้นปั๊บเราสละสิทธิ์ที่อื่น คนที่อยู่ที่ถัดไปก็ได้ขยับขึ้นมา เพราะฉะนั้นสมมติว่าพี่สละสิทธิ์ที่อักษรศาสตร์จุฬา
ครับผม
ใช่ไหมคะ อักษรศาสตร์จุฬาว่าง
คนที่สมมติรับ 20
คนที่สมมติเรารับ160คนคนที่ได้คะแนน161ก็มา
ก็จะขึ้นมา
นี่คนที่161มาจากไหนมาจากครุศาสตร์จุฬา
ก็ต้องไปไล่กันทั้งระบบ
ครุศาสตร์จุฬาว่าง นะคะ
ไล่กันวุ่นวายเหมือนกันนะอาจารย์
ก็ไปได้คนที่ เป็นศึกษาศาสตร์ประสานมิตรได้มา
สมมติ ประสานมิตร
ศึกษาศาสตร์ประสานมิตรว่าง
ไปเอาศึกษาศาสตร์อะไรอย่างงี้ไหมอุ้ย
มนุษยศาสตร์เชียงใหม่มา นะครับมนุษยศาสตร์เชียงใหม่ว่าง
ว่างมนุษยศาสตร์เกษตรขอนแก่นสมมติมันก็วนกันไป
ไปเชียงใหม่
เละเทะไปหมดตายแล้ว
นะครับเพื่อนพี่นะ ไปส่งกันที่หัวลำโพงไปเชียงใหม่ต้องไปรับกลับจากเชียงใหม่
ของรุ่นก๊อฟเนี่ยเป็นรุ่นที่ก๊อฟเนี่ยเรียนในยุคเขาเรียกสอบเทียบดังนั้นม.4 ก๊อฟเลือก6อันดับม.5 6อันดับแล้วพอม.6 อ่ะ5อันดับสมัยก๊อฟก็รู้สึกแค่ว่าคือเราต้องเลือกสูงไปเลย3อันดับแรกแล้วต่ำไปเลย3อันดับแรกไม่
แต่มันสอบครั้งเดียว
ใช่แต่เป็นครั้งเดียว
แต่สมัยพี่เนี่ยพี่สอบ
เละเทะไปหมดนะอาจารย์เนาะ
และเชื่อไหม พอสอบอย่างนั้นเสร็จนะ รัฐบาลกลับไปอย่างเดิมเป็นเอนทรานซ์รวมเพราะอะไรรู้ไหม
อ่าฮะ
หนึ่งเทอมผ่านไป
ครับ
ไม้เรายังได้จำนวนนักเรียนไม่ครบเลยค่ะ
อ๋อใช่เพราะมันยัง ลงไปลงมา
เพื่อนพี่ที่เรียนแพทย์นะคะ
ครับ
เอาสาบเข้าเอาสาบออก เพราะเสื้อจุฬามีสาบหลัง เสื้อ มหิดลไม่มีสาบหลังเพราะฉะนั้นก็จะติดเภสัชจุฬาแล้วก็ไปติดแพทย์มหิดลจัดแพทย์มหิดลกลับมาแพทย์จุฬา
ไม่มีโอ้ตายแล้ว
สาบเข้าสาบออก
เอาเป็นว่า2เรื่องเรื่องการศึกษาไทยทั้งเรื่องดนตรีและเรื่องการเปลี่ยนระบบเอนทรานซ์
เห็นด้วยค่ะ
อาจารย์เห็นด้วยทั้งคู่ดังนั้นคุณผู้ชมนะครับในฐานะผู้ปกครองศึกษาเรื่องนี้ดีๆแล้วก็แนะนำลูกหลานให้ทันเรื่องนี้ด้วย
สอบทีเดียวนี่แหละนะคะโอ้ยไม่งั้นนะ
เนาะ
สอบจุฬาเสร็จไปสอบธรรมศาสตร์สอบธรรมศาสตร์เสร็จสอบเกษตรสอบเกษตรเสร็จไปสอบเชียงใหม่สอบเชียงใหม่ไปสอบมสว พี่ยังมีอันนั้นไม่ได้สอบ โบราณคดีศิลปากรสมัครไว้นะแต่เพื่อนมันจะชวนไปเล่นสงกรานต์เชียงใหม่บอกว่าอะไรถ้าไปสอบจะไปฟ้องว่ารับจ้างสอบไปได้แล้วสอบ5ที่แล้ว
เจจบไปเอางี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ติดตามกันต่อไปเพราะเป็นเรื่องของอนาคตของชาติการศึกษาไทย
สุดท้ายของปีพี่นะคะมหาลัยขอนแก่นประกาศเลย
ครับ ว่า
คนที่สอบได้เกิน 60% ให้มาสมัครเรียนที่ขอนแก่นได้เลย first come first serve
เพราะเราเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าถ้าคุณได้มากกว่า 60% คุณคือมีความสามารถในการเรียน
คนเรียนได้เพราะฉะนั้นคนที่ติดคณะสมมติว่าคนอยากได้วิศวะใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วได้คะแนนประมาณ 72%
ก็ไปเรียนวิศวะที่นั่นได้
นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเขาไม่ได้ติดวิศวะเขาติดวิทยาศาสตร์จุฬาแต่เขาอยากเรียนวิศวะเขาวิ่งไปขอนแก่นเลยค่ะ
เนาะ ก็ลองดูครับนี่เป็น
และถามว่าวิทยาศาสตร์จุฬาว่างไหมนะ
ว่างอีกก็วิ่งวุ่นวายไปหมดจริงดังนั้น เปลี่ยนอะไรก็เอาให้แน่ชัดจะได้ตามกันทันนะครับ เบรกดีกว่า เวลาเหลือน้อยช่วงหน้านะครับอาจารย์จะตอบคำถามครับ 4642200 Facebook / เสรีดราม่ามีคำถามด้วยเดี๋ยวมาไล่เรียงตอบกันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ